สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซครับ วันนี้เราก็มาลงงานแล้ว แปลงใหญ่ที่เรา บอกว่า จะลงงาน ตอนนี้ลงงานไปได้สามร้อย สามร้อยกว่าเที่ยวนะครับ ได้วันละแปดสิบเก้าสิบเที่ยว ที่จริงตั้งใจอยากจะเรียกรถมาสักยี่สิบคันนะครับ ดินก็ขนง่ายอยู่ ดินเบา ใส่ก็ไม่เยอะครับ ประมาณห้าหกคิวนี่แหละ นะครับ นี่ นี่ครับถมไปไม่ไม่เยอะหรอก แต่เขาจะทำทางไปก่อน แล้วทีเนี้ย เขาก็จะถมเป็นล็อกออกมา สมมติว่าเราถมไปจนถึงข้างหลังปุ๊บเขาก็จะซอยเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกถมออกมา ตอนนี้น่าจะทำเป็นทางเข้าก่อนนะครับ ก็ ติดเที่ยงนะ ถ้าทำงานบริษัทอย่างนี้นะครับ ติดเที่ยง เริ่มบ่ายโมง อ้ำ เด็กเที่ยวแล้ว เด็กเที่ยวแล้ว คุ้มค่าน่ะมันบ่นี่ เฒ่าแก่อ้วนไปแท้ มีรถจะคันมือนี่ ถึงสิบบ่ เดี๋ยวโอเค วันนั้น ทีมงานยกขยงกันมาสิบกว่าคัน ทีมงานเสียนุตัวร้ายเมืองพยัคฆ์มาช่วย ดอกจอกแตกหรือเปล่า <laughs> ติดลมอยู่แถวนี้ บ่ไอ้ไปเอาเอาเครื่องไปส่งเสียสร้างหมูของกมา ฮะ ไอ้เต้กินแล้วไหมไอ้บ่เกี่ยวไหม เออเต้กินแล้วคนขับรถไถกินแล้วบ่ได้เกี่ยวกับไอ้เด้ นี่ก็น่าจะน่าจะเป็น อันนี้ก็น่าจะใช่นะแต่ว่า เขาจะทำเป็นล็อกตรงนี้ก่อนคือถ้าเกิดทำไปเยอะแล้วอาจจะสับสนว่าถมไปยังไงมายังไงนะครับนี่ นะ ถมไปตามแนวเขต ไล่ไปตามแนวเขตก่อนนะครับถมไม่ไม่สูงอู้ถ้าเกิดไม่ได้ดินตัวนี้ลำบากเลยนะเนี่ย <laughs> เพราะว่าน้ำนะครับ ดินตัวนี้ได้มาพอดีพอดีเลย ถ้าเกิดไม่ได้ดินตัวนี้นี่ลำบากเลย นี่แปลงหนึ่ง ก็ ใครที่อยากจะมาร่วมงานก็ติดต่อมาได้ ตอนนี้ก็ยังรับรถอยู่เพราะว่าเขาเอาไปเรื่อยๆถมไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะนู่นแหละถึงข้างหลัง แต่งานมันมันพักเที่ยงนะแล้วก็เลิกสี่โมงครึ่ง นะครับใครที่มาวิ่งเนี่ยทีมงาน โอ้ยวิดีโอตัดพอดีพี่ฟิล์มลูกชายโทรมา เออ เขาวิ่งงานกันได้สมมติว่าออกเช้ากลับถึงค่ำอ่ะสิบสองเที่ยวได้นะถ้าเกิดตั้งใจวิ่งจริงๆสิบสองเที่ยว เที่ยวละ สี่ร้อย เกียรติพร้อมนะครับผมก็โหลด โหลดค่าเกียรติลงสิบบาทนะครับเพื่อที่จะไปบวกเพิ่มให้กับรถหกล้อเราก็ ก็คือ เรารู้ว่ามันมันไม่ถูกไม่แพงอ่ะแต่รถไถมันก็ไม่ได้ทำงานหนักนะ รถไถจะไปยืนเที่ยวละห้าสิบบาทเลยมันก็ทำร้ายจิตใจรถหกล้อเกินไปไอเราคนเคยทำงานมามาตั้งหลายปีเนาะ นะครับประสบการณ์ทำงานผมเกินสิบสิบห้าปีนะ เกินทำมาตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกทำงานมากับ แม่ ยะแม่ยายเก่า อ่า ยายพี่ฟิล์มอ่ะยายลูกชายนี่แหละลูกชายก็ตอนนี้ก็เป็นงานแล้วขับแมคโครขับรถไถขับรถดัม อ่าก็ให้อยู่กับทางนู้นเลยให้ช่วยงานเพราะว่า ทางนู้นไม่มีคนช่วยก็ให้ลูกชาย ทางผมก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้รับ งานเท่าไหร่ ถ้าได้รับก็หารถวิ่งยากเอาง่ายๆซะ นี่ผมก็ต้องใช้รถหัวหน้าขาซ่านะเป็นคนตักดินอ่ะ คือทีแรกกะว่าจะให้ทีมหัวหน้าขาซ่ามาช่วยเขาบอกทีมเขามีสิบคัน ผมไปหมดเลยนะเนี่ย ผมไป เขาบอกว่าเขามีงาน เอ่อมีมีรถสิบคันเขาจะลุมให้ ตกลงกันไว้กับหมู่บ้านเนี่ยคือวันละหนึ่งร้อยเที่ยว เอาจริงๆรถทีมหัวหน้าขาไม่มาเลย มา กระปิดกระปอย ก็เลยต้องเรียกแบบทีมงานร่วมมาช่วยกันน่ะ เสียยางมาสาม ทีมงานทรัพย์สิงห์ทองมาสาม ทีมงานตาวันต้องขอบคุณทีมงานตาวันทีมงานเสียยางที่เขามาช่วย แล้วก็ขอบคุณเสียนุที่เขามาช่วยสองวัน มาห้าคัน ก็เนี่ย เขามาติดลมอยู่ตรงนี้ก็ดอกจอกแตกไปแล้ว <laughs> ที่จริงไม่ต้องถอยเข้าไปลึกนะถอยเข้าไปประมาณหนึ่งก็ได้ รถไถมันคันใหญ่อยู่ แปดสิบแรงอยู่จอห์นเดีย ไม่ต้องไม่ต้องหย่อนท้ายเข้าไปลึกเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มไง ทีนี้เขาช่วยแล้วเขาก็กลับไปแล้วผมก็จ่ายตังค์เข้าไปเลย นะครับนี่ทีมงาน เขาก็จะเบิกตังค์ ก็ให้เบิกนะครับ เพราะว่า เห็นใจไง ถึงบริษัทยังไม่ให้เบิกผมก็ต้องสำรอง เงินให้เบิกนะ เพราะว่าคนที่เขามาวิ่ง รถเขาก็ต้องมีซ่อมมีน้ำมันมีอะไรทุกวันนะครับผมนี่ก็จะให้เขาเบิก เบิกไปที่จริงอยากให้เบิกวันต่อวันแหละเพราะว่าผมเพิ่งจะกลับมาจาก วังน้อยไปอยู่วังน้อยตั้งสามวัน ไปรอเอาอะไร นะครับ นี่ก็ถมไปเรื่อยๆนี่ก็น่าจะ คือเขาน่าจะทำเข้าไปถึงข้างหลังแล้วก็เขาก็ค่อยๆกระจายออกไปเหมือนอย่างเงี้ยค่อยๆกระจายไป ถมไปบางๆแต่ดินสวยมากเลย ถมแล้วขึ้นง่ายดินแบบเนี้ย งานเที่ยวนะครับไม่ใช่งานเหมา งานเที่ยว ก็ขอบคุณหัวหน้าขาซ่าแหละที่หาบ่อดินให้ใกล้ๆ นะครับรถก็ได้เที่ยวอยู่แต่ <laughs> เนี่ยประเด็นมันมาติดเที่ยงนี่ไง ถ้าเกิดนับว่าเที่ยงไปถึงบ่ายโมงเนี่ยวิ่งได้คันละสองเที่ยวแล้วนะ ทีมงานเขาเอ่อบริษัทเขาคนงานเขาพอถึงเวลาเขากลับเลย ไปกินข้าวเลยแล้วก็มาบ่ายโมงตรง สี่โมงครึ่งเขาเบรกรถเลยใครมาจังหวะสี่โมงครึ่งเขาเบรกเลย นะครับเขาไม่ให้เกินเลย นี่ก็เจ้าจอนเดีย รถไถ ไม่ต้องหย่อนท้ายเข้าไปลึกรถไถเราคันใหญ่ไม่ต้องห่วง เนี่ยต้องจอดรอโอ้ยสงสารรถเด้ป่ะ มาจอดรอสงสารทีมงานก็จะ ป่านนี้คงได้สองเที่ยวแล้ว เส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางตัดใหม่นี่เขาก็ทีมงาน เขาก็มา มันก็มีคนถมเรื่อยๆนะ เพราะว่าเมืองมันขยายตัวเจริญ ออกไปเต้รถยางห่วยเราวะเต้ บักบักเบนเทนแมบไอ้แหลดอีกเราอยู่หลังรถ ออกยังบุออก ขอบขอบยางอะไรวะ แล้วผู้ใดน่ะมันเครื่องห่างหัวนี่ เนี่ย เนี่ยเป็นทางอยู่นี่รถผู้ใดนี่ เนี่ย บ่แม่นมันเบิดละติน้ำมันเกียง
บ่แม่นมันเบรกแตก
ฮะ
เออมันเบรกแตก
เอาเบรกแตกดิ
ก็ตอมง่าย
เอ
ว่าหมอล้มมันหมออย่างล้มดูล้ม
อืม นี่เขาก็กินข้าวเที่ยง อย่างมึงก็ขี่ที่แต่อย่างมึงก็บ่สตาร์ทรถเนี่ย
บ่
มึงเมียหอเขาให้อู้หาไปกะคักได้เงิน หาไปกะคักรถ หาไปไว้นั่นละเอาไปไว้นั่นละ หาไปไว้อัน หมวกไอ้ตัวนี้ไหม
ไปบริจาค
เห็นบ่
โอ้ยของข่อย
หาเอาไปไว้เถียงหน้ามึงอะหาไปไว้หลายๆซื้ออีกบ่ท้องกูพาไปซื้อ
บ่เจ้าซื้อให้เจ้าอย่างไร
สี่หมื่นห้าเลย
เอ
เจ้าอยาก้ได้แล้วบ่ซื้อแล้ว
ย
เก็บเงินสดดีกว่า
เอาไปไว้อีกตัวมันจอบอยู่เดี๋ยวนี้ มันอยู่แถวหันละ โอเค
เหมียนก็ได้มานัดกวาดโอ้ย
อหยัง
เหมียน
เอาเอาไปเทไปเลยบ่ได้ดิฮะ
เขาขอไหว้โมง
บ่ไปเทไปเลยบ่ได้ดิเขานับกอง
ถ่ายรูปดู
ถ่ายรูปตู้รถ ถ่ายรูป
สูบ่มีโทรศัพท์ติให้ผมถ่ายให้บ่ครับบ่ว่า
บ่ได้
เด้ เอา โอ้ยอยู่เฮียนกูเสียงงามกว่านี้เด้อยัง ยางแม่อยู่ในโกดังงามกว่านี้เด้อมึงเอาบ่ แต่กูบริจาคให้พระบุญก็งามกว่านี้มึงก็เฮ็ดขี้ไรแต่เป็นเฒ่าแก่นะ โอ้ยใส่ยางแหมมึงเนี่ย เรียนยางนอกซะไปล่ะไป ใส่สิบเก้าจุดห้าไปจบจบไป นี่ หมอบอีกแล้ว ไม่มีที่เหยียบนะไม่มีตะปูเหยียบ ไม่มีอะไรเหยียบพออัดลมก็ร้อยยี่สิบ ลมก็ไม่ออกเนี่ยแต่ขอบมันเป็นร่องอ่ะเนี่ย ต้องเอามาล้างใช่ไหมกระดาษทราย ถูๆหน่อยใช่ไหม มันออกขอบนะ หรือว่าหัวจุกมีปัญหาหรือว่าจุกมีปัญหา นี่เพิ่งจะไปเอาเครื่องลง กลับมาจากวังน้อยครับไปรอเอาเครื่องอยู่สามวัน โอเค อ่ะใครที่อยากมาวิ่งร่วมก็ติดต่อมา มีอีกบ่ทีมงาน เอามาอีก
เห็นเนี่ย
ฮะ เอาบ่มีจะขั้นติ
ไหนแป๊บเดียวคุย
เอาไปลงแล้ว
ลงหรือเปล่า
เออถ้ามันบ่ได้จังเอาไปคืนเพิ่น
เอาไปจ่อข้างบนเลยสิได้ป่ะ
ฮะ
ไปจ่อข้างบน
บ่สร้างหมูมาลองเทียบเอียงมึงกันถ้าเป็นตะจอได้จังค่อยเจาะ แต่โรบอคอปมันทน โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ